สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ย ผมเปิดกล่องการ์ด Topps ลิเวอร์พูล fanset ไปวันนี้ครับ มาถึงคิวของ Topps Man City fanset กันบ้างครับ ฤดูกาล 2023-2024 ก็สำหรับ กล่อง fanset เนี่ย ผมได้มาในราคา 1,150 บาทครับ มีวางขายในประเทศไทยนะครับ ตัวแทนจำหน่าย Topps ไทยแลนด์นี้ นำเข้ามาครับ ก็ถ้าสนใจเนี่ยผม วางลิงก์พร้อมกับโค้ดส่วนลดไว้ในคอมเมนต์นะครับ เข้าไปดูกันได้ ก็สำหรับการ์ดกล่องนี้ของแมนซิตี้ครับ รูปแบบการออกเนี่ยก็จะคล้ายๆกับของกล่องลิเวอร์พูลครับ ก็คือจะได้ทั้งหมด 26 ใบธรรมดาครับ กับอีก 2 ใบ parallel ครับ เป็นการการันตี 1 ใบ run number แน่นอนครับ ส่วนอีก 1 ใบจะเป็น parallel ที่ไม่ run number นอกจากนี้ครับ ถ้าโชคดีจริงๆเนี่ยมีโอกาสได้ลายเซ็นด้วยนะครับ การ์ดลายเซ็น แต่ว่าทาง Topps ไม่ได้แจ้งมาครับว่าโอกาสออกนี่มากน้อยแค่ไหน สำหรับกล่องแมนซิตี้เนี่ยต้องบอกว่าการ์ดลายเซ็นอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่ครับ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้เล่นเกมรับนะครับ อย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ก็ไม่มีนะครับการ์ดลายเซ็น ตัวรุกที่น่าสนใจก็จะมีแค่ฟิลโฟเดนเท่านั้นเอง สำหรับกล่องนี้เขาลุ้นอะไรกันครับ เขาลุ้นใบ run number ครับเออร์ลิงฮาแลนด์ครับ ถ้าเปิดเจอมีมูลค่าแน่นอน โอเคครับ มาดูกันเลยว่า การ์ดแมนซิตี้หน้าตาจะเป็นอย่างไรครับ และผมจะได้ใบอะไรกันบ้างครับ มาเริ่มกันเลยครับ โอเคครับ ก็ถ้าใคร ชอบคลิป เปิดการ์ดกีฬาเนี่ยรบกวนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม Channel ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยมาแล้วครับ ใบแรกครับ รูเบน ดีอาร์สใบนี้เป็นใบ insert นะครับ เป็นใบ insert ฮีโร่ครับ รูเบน ดีอาร์สใบแรกมาแล้ว อันนี้จะเป็น การ์ดใบธรรมดาทั้งหมดนะครับสำหรับ 26 ใบแรกที่ด้านหลัง ดิโก้ ลูอิสครับ ดาวรุ่งดาวรุ่ง โอ้ เจอร์มี่โดกูครับโอ้โห ปีกซ้าย ดาวรุ่งพุ่งแรงมากๆเลยครับ อันนี้เป็นใบ insert นะครับเป็นใบ Golden Future ซึ่งของแมนซิตี้ก็จะมีแค่ 3 คนครับ โดกูเป็นหนึ่งในนั้นครับ กิริช ยาย่าตูเล่เป็นใบฮีโร่สำหรับใบฮีโร่เนี่ยผมอยากได้เป๊ปกาดิโอล่าครับจะมาไหม ลุ้นกันครับที่ผม ได้ Golden Future ใบที่2กวาดิโอครับ สวยงามเลยครับใบนี้ โรดิโก้ เปาโลวันโชเป้ครับโอ้โหนี่กองหน้า อดีตกองหน้าของแมนซิตี้ครับ วันโชเป้ คาวินฟิลิปส์ โอ้ฟิลโฟเดนครับนี่เป็น insert อีกหนึ่ง insert ครับอีกรูปแบบหนึ่ง ฟิลโฟเดน รูเบนดีอาส จอห์นสโตน กวาดิโอครับ โอ้โหผมได้ครบเลยครับเนี่ยจูเลียนอัลวาเรสครับ Golden Future 3คนครบถ้วน เควินเดบรอย ก็สำหรับกล่องแมนซิตี้ครับก็เหมือนกล่องลิเวอร์พูลครับว่าในแต่ละกล่องจะใบจะออกไม่เหมือนกันนะครับ ชอไรฟิลิปครับโอ้ปีกมอเตอร์ไซค์ครับตัวเล็กคล่องตัวสูง เอเดอร์สันในทวารครับ เบเนโตซิวาอุ้ย ใบ base ทั่วไปฮาแลนด์ยังไม่ออกเลยผมจะได้หรือเปล่าเนี่ย กุนอาเกโรครับ จูเลียนอัลวาเรส ทวินเดอร์บรอยใบ insert สวยงาม แจ็คกีลีสครับ จอห์นสโตน เบเนโตซิวาโอ้โห สองใบที่ผมอยากได้จะมาหรือเปล่าฮาแลนด์กับเป๊ปกวาดิโอล่าถ้าจะไม่ค่อยดีแล้วครับการ์ดเหลือไม่กี่ใบแล้ว มัตติโอโควาซิตครับ ไควอลเกอร์เอาแล้วครับน่าจะถึงใบ parallel แล้ว parallel แรกครับ เป็น parallel แบบไม่ run number เป็นใครครับเป็น นาธานอาเก้ครับ โอ้โหนี่ครับเลเซอร์ครับวิบวับวิบวับสวยงามและใบ run number ใบสุดท้ายครับมาลุ้นครับว่า เป็น run number อะไรครับ399นี่คือสูงสุดครับ โอ้สุดจะเป็น399แล้วครับเนี่ย399อีกแล้วครับเหมือนลิเวอร์พูลเลยเป็นใครครับ เป็น จูเลียน อัลวาเรสครับ โอ้โห กล่องนี้ฮาแลนด์ไม่ออกสักใบเลยครับ แต่ยังดีครับเนี่ยได้อัลวาเรสมาครับ เป็นใบ run number โอเคครับ ก็นี่คือ 2 ใบครับที่ใบ parallel ครับ run number กับไม่ run number อันนี้เป็นใบฮีโร่ครับ อันนี้เป็นใบ base อันนี้ผมได้ครบครับ insert ได้ 3 ใบครบถ้วน แต่นี่ insert นี่ได้แต่ตัวเป้งๆครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ